สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งผู้สูงอายุรวมถึงพี่น้องประชาชนผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะครับข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ทางสปสช.หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีการโพสต์แจ้งว่าตอนนี้ทางสปสช.ย้ำแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่จริงนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถที่จะติดต่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่ทางรพสต.หรือว่าอบต.ได้เลยซึ่งในตอนนี้ก็เริ่มทยอยแจกไปแล้วเกือบ 1,000 รายแล้วนะครับแนะนำผู้ป่วยติดเตียงที่มีปัญหากลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ติดต่อลงทะเบียนขอรับสิทธิประโยชน์ได้ที่ทางรพสต.หรือว่าอบต.เทศบาลในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ส่วนในกรุงเทพมหานครก็ขอให้แจ้งรายชื่อที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านได้เลยแต่หากว่าหน่วยงานในพื้นที่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับก็ขอให้โทรแจ้งทางสายด่วนสปสช.เบอร์โทร 1330 แล้วทางสปสช.ก็จะมีการช่วยประสานงานให้นะครับซึ่งสิทธิประโยชน์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่นี้ก็จะมีการแจกให้แก่คนไทยที่มีเลขประจำตัว 13 หลักครอบคลุมทุกสิทธิ์ทั้งบัตรทองประกันสังคมค่าราชการและสิทธิ์อื่นๆโดยผู้ที่มีคุณสมบัติขอรับสิทธิประโยชน์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่มี 2 กลุ่มนะครับ 1 ก็คือผู้ป่วยติดเตียงโดยใช้เกณฑ์คะแนนความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวันหรือว่า ADL นะครับไม่เกิน 6 คะแนนแล้วก็ 2 เป็นกลุ่มผู้ที่มีปัญหากลั้นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระไม่ได้ตามการประเมินโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าแพทย์ออกใบรับรองแพทย์ให้นะครับซึ่งทั้ง 2 กลุ่มนี้ไม่จำกัดอายุนะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีอายุไม่มากแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องของการกลั้นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระไม่ได้หรือว่ามีคะแนน ADL ต่ำกว่า 6 ก็จะได้รับสิทธิ์เช่นกันในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานนั้นนะครับก็จะมีหน่วยงานทั้ง 3 หน่วยงานที่สามารถที่จะเสนอโครงการขอรับงบประมาณได้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.หรือว่าเทศบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต.แล้วก็ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้ง 3 หน่วยงานนี้ก็จะมีหน้าที่เสนอโครงการขอรับงบประมาณมายังกองทุนกปท.ในพื้นที่นั้นๆนะครับเมื่อคณะกรรมการกปท.อนุมัติแล้วก็จะมีการสั่งจ่ายเงินเพื่อนำไปซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่แล้วก็แจกจ่ายให้กับกลุ่มเป้าหมายทั้ง 2 กลุ่มต่อไปทางนี้นะครับจำกัดจำนวนไม่เกิน 3 ชิ้นต่อคนต่อวันยืนยันว่าการแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่สามารถดำเนินการได้จริงนะครับแต่มีหลายคนก็ไปสอบถามที่รพสต.หรือว่าอบต.ใกล้บ้านแล้วได้รับคำตอบว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาทางสปสช.ได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดประชุมชี้แจงหลายครั้งแล้วแต่ในบางพื้นที่อาจยังไม่ทราบข้อมูลจึงขอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ต่อไปและท่านใดที่ไปสอบถามรายละเอียดแล้วทางรพสต.หรือว่าอบต.หรือว่าทางเทศบาลยังไม่ทราบรายละเอียดท่านสามารถที่จะโทรมาสายด่วนนะครับสปสช.
1330 ได้ แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการช่วยติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานในพื้นที่ของท่านต่อไป นี่ก็เป็นคำกล่าวของนายแพทย์อภิชาติรอดสมรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าทางสปสช.ซึ่งในเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสายด่วนสปสช. 1330 รวมถึง LINE ID @NHSO ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ